พี่มาครับ วันนี้ yaris อีกแล้ว
เอาอย่างนี้เลยเหรอ
เอาอย่างนี้เลย
เอาแบบนี้ก็เอาแบบนี้ครับ มาพบกันอีกครั้งครับกับรายการมาร์คนำเหนอ ซึ่งรายการของเราสำหรับคนที่ยังไม่รู้จักนี่คือรายการที่เราได้นำรถคุณภาพที่ดีที่สุดเท่าที่เราเลือกคัดสรรมาได้ มานำเสนอลูกค้าให้ได้เห็นกันเลยแบบหมดเปลือกว่ารถมาสภาพแบบไหน เราทำอะไรกับรถบ้าง แล้วรถจากเจ้าของเดิมดูแลมาเป็นยังไง วันนี้ถ้าคุณดูจบคุณสามารถซื้อคันนี้ได้เลยแบบไม่ต้องมาดูรถตัวจริง ก่อนอื่นเลยนะครับผมต้องเปิดประวัติของ TOYOTA yaris มาก่อน จริงๆ แล้ว TOYOTA yaris นะครับมีมาตั้งแต่ปี 2000 ต้นๆ เลย ซึ่งจะเป็นตัว yaris 5 ประตูทรงคล้ายๆ Honda Jazz ซึ่งตอนนั้นมันจะเป็นเครื่องยนต์ 1,500 cc จนตอนหลังปีประมาณสัก 2014 เขาได้เปลี่ยนหน้าใหม่มาเป็น 5 ประตูเครื่อง 1,200 ตอนนั้นยังไม่มี ATIVE นะ มีแค่ 5 ประตูอย่างเดียว ก็ถือว่าเป็นอะไรที่แปลกใหม่สำหรับคนไทย ปรับเครื่องเล็กลงเพื่อให้ลดต้นทุน แล้วก็ราคาลดลงนะครับแล้วก็ตอบโจทย์สำหรับกลุ่ม Eco Car นั่นเอง ตอนนี้ปัจจุบันคันนี้นะเป็น TOYOTA yaris ATIVE คือตัว 4 ประตูไม่ใช่ 5 ประตูนะ แต่ว่าคันนี้ได้ปี 2021 ตัวเริ่มต้นตัว Entry ที่ออกห้างมือหนึ่ง 539,000 บาท แต่ผมเกริ่นก่อนเลยนี่คือ yaris ที่ผมมั่นใจว่าเลขไมล์น้อยอันดับต้นๆของประเทศ และสภาพมาแบบเดิมๆ โคตรสวย แต่เลขไมล์เท่าไหร่เก็บไว้ก่อนนะครับ เดี๋ยวไปดูด้านในกัน คันนี้นะเราได้ตัวเริ่มต้น แต่สิ่งที่เราได้มาคือได้หน้าใหม่คำว่าหน้าใหม่คืออะไรหน้าใหม่คือนี่คือกระจังหน้าของหน้าตัวใหม่กับไฟหน้าตัวใหม่นะครับเขาจะมีความโฉบเฉี่ยวมากยิ่งขึ้น และตัวรถเป็นสีดำแบบเมี่ยมๆเลยนะดำแบบดำทั้งคัน ลองดูว่าสภาพของความสีดำที่มันดุๆเนี่ยมันเป็นแบบนี้แล้วเนี่ยรถตั้งแต่เอาเข้ามารถเพิ่งลงไปเมื่อไม่ถึง 7 วัน พอถึงคิวถ่ายรูปแล้วเราแค่ล้างรถไม่ได้ทำอะไรมาเลย เพราะด้วยความที่มันเลขไมล์น้อยปีใหม่ มันเลยสภาพมาโคตรดีนะ ผมจะไม่ได้พูด option เยอะมากอ่ะเริ่มดูกันเลยดีกว่า เริ่มจากฝากระโปรงก่อนเลยนะครับผมใช้ตัวกุญแจเป็นตัวชี้นะครับฝาเดิมตัวนี้มันสีดำจิกไปมันจะไม่เห็นรอยเล็บอยู่แล้วฝาเดิมผมรับประกันให้นะครับนี่เห็นไหมสีไม่มีแลบเข้าตัวคำเตือนรูต่างๆนะครับเม็ดอาร์คอยู่ครบแก้มฝั่งขวาผมไปแบบไวเลยนะ แก้มขวานะครับลูบเอาสีดำมันมองไม่ค่อยเห็นไม่มีรอยถอดไม่มีรอยสนิมนะครับลูบเอาสีเนียนๆลื่นๆไม่รู้สึกหนาไม่รู้สึกแบบทำสีมาคานหน้านะครับตัวน็อตไม่มีเคยถอดไม่เคยมี service รถมันใหม่จัดไฟหน้าเองก็เช่นกันแก้มฝั่งซ้ายต่อเลยนะครับนี่เห็นไหมความรู้สึกเดียวกันนะครับลูบไปลื่นเงามันเนี่ยแหละคือของเดิมของดีไฟตัดหมอกยังไม่มีมาให้เพราะคือตัว Entry ตัวเริ่มต้นมาต่อเป็นแม็กคู่ตัวโรงงานนะครับแม็กกระทะผมต้องบอกแบบนี้ว่าถ้าใครซีเรียสเรื่องแม็กอยากได้ชุดแต่งนะมาคุยกันได้ร้านเราติดกับร้านแม็กนะครับยางตรงปี 2021 แน่นอนว่าเลขไมล์คันนี้ต้องโคตรน้อยแน่นอนเพราะยังไม่เคยเปลี่ยนยางถัดมาตัวรถก็จะมีริ้วรอยของเรื่องการใช้งานเล็กๆน้อยๆตามการใช้งานบนท้องถนนรถตัวสีดำกุญแจตัวนี้ยังไม่ได้มี keyless เป็นกุญแจเสียบมือถัดมาต่อเลยทุกอย่างสีดำหมดในส่วนของการเติมน้ำมันนะครับแน่นอนครับเครื่อง Eco Car นะเติมเบนซินตั้งแต่ E20 91 95 ได้หมดรองรับมาหมดเรียบร้อยนะครับเชื้อเพลิงเบนซินอัตราเฉลี่ย 20 กว่าๆต่อกิโลลิตรโคตรถูกโคตรประหยัดแล้วก็การรักษาดูแล maintenance นะประหยัดสุดๆไม่ว่าจะเปลี่ยนถ่ายของเหลวเอยอะไรเอยผ่านศูนย์แค่ 2,000 เองป่ะเนาะ
ใช่ครับประมาณ
ถ้าเปลี่ยนข้างนอกแ 800 เรียกได้ว่าเป็นรุ่นที่ใช้งานแล้วแบบไม่ต้องควักกระเป๋าเยอะ
ใช่
ประกันชั้นหนึ่งก็อยู่หมื่นกลางๆ เท่านั้นนะครับ เรียบร้อยจบนะครับดอกเบี้ยเริ่มต้นของเรา 4 ปีอยู่ที่ประมาณ ถ้าเอาแบบซับโปรโมชั่นของผมคือ 1.69 แต่ถ้าไม่ซับเอาเป็นของแถมเอาเป็นส่วนลดสามารถเลือกได้อยู่ที่ 2.69 4 ปีโคตรถูก นี่คือถูกที่สุดในตลาดเท่าที่ทำได้แล้วในประเทศไทย นี่ครับ yaris ATIV เป็นตัวเริ่มต้นเป็นหน้าใหม่ Minor Change แล้วเป็นตัว Entry จะยังไม่ใช่เป็นตัวที่เป็น Sport Smart ที่มันเป็นทรงเหลี่ยมแล้วนะ อันนั้นมันคือใหม่กว่าปัจจุบันป้ายแดง ซึ่งตัวนี้ไม่ใช่ เรามาดูเรื่องของที่เก็บสัมภาระด้านท้ายกันบ้าง ในส่วนของการดีไซน์ก่อนดีไซน์ของไฟท้ายของ ATIV ของโฉมเนี้ยต้องบอกว่ามันเป็นโฉมที่คนซื้อเยอะมาก เพราะว่าไฟท้ายเขาก่อนหน้านี้มันตอนที่มันเปลี่ยนโฉมมาเปลี่ยนหน้ามาเนี่ยมันไม่สวยเท่านี้ ก่อนหน้านี้มันจะแบบทรงแบบมนๆหน่อยอวบๆหน่อย ตัวนี้เขาจะให้ความโฉบเฉี่ยวความสปอร์ตมากยิ่งขึ้น ด้านท้ายนะครับเก็บสัมภาระทุกอย่างค่อนข้างที่จะให้มากว้างนะ ข้อดีของ 4 ประตู บางคนชอบ 5 ประตูเพราะมันกว้างมันโปร่งแต่ข้อดีของ
ครับ
4 ประตูคือ การที่เราเก็บของที่มันมีกลิ่นอ่ะมันแบ่งสัดส่วนได้ดี เราสามารถเก็บอะไรที่ไม่ต้องกลัวเปื้อนได้ ไม่เปื้อนเบาะไม่เปื้อนพรมด้านในอ่ะเรามาดูฝาท้ายกันบ้างนะครับฝาท้ายเนี่ยลูบไปเลยสีเดิมๆหมดจิกไปนะครับเห็นตะเข็บเห็นรอยกลมๆนะกลมเดิมหมดอันนี้มันหุ้มอยู่นะครับไอตัวน็อตที่มันเกี่ยวมันก็จะไม่เห็นว่ารถเคยถอดน็อตมาหรือเปล่าดูด้านซ้ายนะครับเม็ดอาร์คอยู่คมๆ EP นี้ไปเร็วมากพูดเร็วจนเจ็บคอ <laughs> อยู่คมๆมีแต่รอยฝุ่นของเจ้าของเดิมด้านท้ายคงไม่ต้องเปิดอะไรเยอะมากนะครับความมันความเงาของตัวกระบะรองท้ายเนี่ยยังเงามันอยู่เลยดูด้านในดีกว่า
ใช่
ด้านในสภาพไม่ต้องพูดถึงนะ ผมเกริ่นไปแล้วว่าเลขไมล์คันนี้น้อยโคตรๆแบบใช้คำว่าแทบจะเทียบเท่าในตลาดแบบให้อันดับต้นๆของประเทศได้เลย ผมสตาร์ทให้ดูก่อนเลยคันนี้นะครับปี 2021 เลขไมล์แค่เพียง 25,333 กิโลเมตรณวันที่ถ่ายเรามาเฉลี่ยเลยปี 2021 ปีนี้ปี 2025 นะครับรถประมาณ 3-4 ปี ใช้งานเฉลี่ยปีละ 6,000 กิโล
6,000 กิโล
6,000 กิโล
โอ้โห
นี่คือต่อปีเราหาร 12 เดือนคือเดือนละ 500 กิโลเมตร 500 กิโลเมตรหาร 30 คือ 1 เดือน ตกเฉลี่ยวันหนึ่งไม่ถึง 20 กิโล
ใช้น้อยกว่ามอไซค์อีกนะพี่
ใช้โคตรน้อย วันหนึ่งไม่ถึง 20 กิโลเมตร ผมเฉลี่ยให้เป็นวัน ผมถึงกล้าพูดว่าเนี่ยรถที่เลขไมล์น้อยอันดับต้นๆของประเทศ เพราะฉะนั้นแล้ววันนี้สิ่งที่คุณได้รับคือ คันนี้ออกห้างมือหนึ่ง539,000 บาท วันนี้ยังไม่แจ้ง แอบดูต่ออีกนิดนึง ออปชั่นด้านในไม่ได้เยอะมากนะ มันเป็นตัวเริ่มต้น แต่ว่าเห็นไหมพวงมาลัยมี media แล้ว ปรับ media ได้ มีรับเสียงรับโทรศัพท์ได้ สิ่งที่ขาดใครดูกับผม อย่าลืมครับ คลิปนี้ทักเข้ามาโทรเข้ามาบอกว่าดูมาร์คนำเหนอคุณจะได้รับโปรโมชั่นหน้าจอฟรี พร้อมกล้องถอยหลังฟรี ผมติดให้ไม่มีค่าใช้จ่าย ออปชั่นด้านหน้าเนี่ยจะเหมือนรุ่นก่อนๆแค่มีตัวแจ้งมาว่าไม่ได้รัดเข็มขัด ส่วนแอร์ทุกอย่างเป็นแบบ manual ทั้งหมด อย่าลืมนะ โทรหาผม ผมอยากแถม โทรหาผมเถอะถ้าสนใจคันนี้ สีดำหล่อๆ ภายในตกแต่งสีดำทุกอย่าง คันนี้เปิดราคาเลยครับสำหรับใครที่สนใจนะ คันนี้ปี 2021 yaris ATIV มือ1 539,000 บาท วันนี้อยู่กับผม 399,000 บาท เลขไมล์ 25,000 กิโล เฉลี่ยวิ่งวะแค่ 20 กิโลเมตรอะมันไม่ต่างจากออกมือหนึ่งอะหายไปประมาณ150,000ใครที่สนใจคันนี้นะอยากได้รูปภาพเพิ่มเติมติดต่อมาครับ
ลดไปขนาดนั้นเลยเหรอพี่
เดี๋ยวผมขึ้น QR code ช่องทางการติดต่อให้ทั้งหมดทุกช่องทาง มาไม่ถูกโทรหาผมได้ครับ 0918398922 ครับ เต็นท์เราตั้งอยู่ที่สี่แยกเอ็กซเรย์จังหวัดพิษณุโลกครับ ชื่อเต็นท์เต็นท์รถยนต์มือ2ไมค์กูดคาร์999 จังหวัดพิษณุโลก แต่ไม่ต้องกลัวครับ ผมซื้อขายกันทั่วประเทศเป็นประจำอยู่แล้ว ซื้อรถแบบไม่ต้องดูรถไว้ใจผมได้ มีการรับประกันตัวเครื่องตัวถังให้ทุกอย่าง การซื้อรถกับผมนะครับต้องมีเล่มรถให้ดู ต้องมีตัวรถให้ดู ต้องมีใบตรวจสอบให้ดู มีให้ทุกอย่าง อย่าลืมนะครับ รถคันนี้ไม่ถูกใจผมมีรถให้เลือกมากกว่า 100 คัน เข้าไปที่เว็บไซต์ mygoodcar99.com นะครับ สนใจคันนี้ติดต่อมาร์คมาได้ครับ ที่สุดของคุณภาพรถยนต์มือสองซื้อกับมาร์คปลอดภัยแน่นอน วันนี้มาร์คขออนุญาตลาไปก่อน สวัสดีครับ